ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ ไหนชี้ดูสิ ตัวอะไรตัวอะไร แกะ แกะ อีว่า
กีตาร์เข้าบ้านไปแล้วตัวเอง กีตาร์เข้าบ้านไปแล้ว
ดูสิใครอยู่ในบ้าน
อีก 5 นาทีนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะทีมปล่อยน้องงูเหลือมก็
ไอ้ต้าอยู่ไหนเปิดประตูบ้านหน่อยเร็ว
เตรียมความพร้อมด้วยนะคะ
อีต้าเปิดประตูบ้านหน่อยเร็ว
เตรียมความพร้อมด้วย
บ้านใครนะเนี่ย ครับ ไหนบ้านอยู่ไหน บ้านจะ
คิว คิว อันนี้เลย
ไหนงูงานงูแสดงตรงนั้นเหรอ บนเวทีป่ะ แสดงบนเวทีป่ะ
กิจกรรมของเราจะจัดเพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ
เฮ้ยอย่าไปใกล้ขนาดนี้ หันมานี่เร็ว
น้องจะลงมาบริเวณด้านล่างเพียง 10 นาทีนะคะสำหรับน้องๆนะคะเด็กๆนะคะบริเวณ
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนกับ
ด้านหน้าบริเวณสวนน้ำอยากจะชมงูเหลือมตัวใหญ่ๆก็เชิญนะคะ
ด็อกเตอร์ สเตล ซุปเปอร์แมน
ด้านในจุดของทางได้เลย
ไอ้งูนี่งูเหลือมเนี่ยต้างู
บริเวณ ติดกับโซนเครื่องเล่น